ในอาณาบริเวณที่เคยเป็นรัฐโบราณในประเทศไทย มีหลักฐานว่า ผู้ปกครองบ้านเมืองได้รับคติความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดู และคติธรรมในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์ในการปกครองมาแต่โบราณ ในสมัยที่กรุงสุโขทัยและกรุงศรีอยุธยายังเป็นราชธานี พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ได้ทรงทนุบำรุงอุปถัมภ์ทั้งศาสนาพุทธพราหมณ์ไว้คู่กัน เช่น พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สร้างเทวสถาน ประดิษฐานเทวรูปพระอิศวร พระนารายณ์ เทพบริวาร ดังมีพระบรมราชาธิบายของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระราชนิพนธ์พระราชพิธีสิบสองเดือนว่า พระราชพิธีซึ่งมีสำหรับพระนครที่เคยประพฤติมาแต่ก่อนจนถึงปัจจุบันนี้ อาศัยที่มีเป็นสองอย่าง อย่างหนึ่งมาตามไสยศาสตร์ที่นับถือพระเป็นเจ้า อิศวร นารายณ์ อย่างหนึ่งมาตามพระพุทธศาสนา แต่พิธีที่มาจากต้นเขาทั้งสองอย่างนี้คละคนกัน เป็นพิธีอีกอย่างหนึ่งขึ้นก็มี ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงเทพมหานครแล้ว โปรดให้สร้างเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ตามแบบอย่างราชธานีแต่ครั้งโบราณ ประกอบด้วยอาคารสามหลังเรียงกัน คือสถานพระอิศวร ประดิษฐานเทวรูปพระอิศวร รูปศิวลึง พระอุมา และเสาชิงช้า สำหรับประกอบพิธีช้าหงส์ในพระราชพิธีตรียัมพวาย ตรีปวาย สถานพระพิฆเนศ ประดิษฐานรูปพระพิฆเนศอยู่ในเบญจา สถานพระนารายณ์ ประดิษฐานรูปพระนารายณ์ พระลักษมี พระมเหสวรี อยู่ในบุษบกสามองค์เคียงกัน และยังโปรดให้สร้างเสาชิงช้าสำหรับพราหมณ์ได้ประกอบพิธีโล้ชิงช้า ซึ่งเป็นการจำลองการรับพระอิศวรเป็นเจ้าเสด็จลงมาเยี่ยมโลก โดยมีนาลิวันแทนโลกบาลทั้งสี่โล้ชิงช้าถวายในพระราชพิธีตรียัมพวาย ตรีปวาย ในเทศกาลปีใหม่ของพราหมณ์ พิธีโล้ชิงช้านี้ต่อมาได้ยกเลิกไปภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปัจจุบันเทวสถานโบสถ์พราหมณ์และเสาชิงช้าของกรุงเทพมหานคร ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ให้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของพราหมณ์ ทั้งในส่วนที่เป็นการพระราชพิธีของหลวงและพิธีกรรมของราษฎรชาวบ้านสืบเนื่องมา